สวัสดีครับ ผมวิทย์ Pretty Gloss นะครับ GeneralManager บริษัท Pretty Gloss Thailand จำกัด วันนี้ก็จะมาแนะนำการดูแลรถหลังจากการล้างเสร็จนั่นก็คือการลงเคลือบสีนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการเคลือบสีเนี่ยมีแว็กกี่ชนิดกี่ประเภทนะครับ หลังจากที่เราล้างรถอย่างถูกต้องแล้วก็ถูกวิธี การทำความสะอาดรถเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการลงน้ำยาเคลือบสี ก่อนที่จะลงน้ำยาเคลือบสีเนี่ยมันก็ต้องมีการทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงดินน้ำมัน การลง cleaner แล้วก็ถ้าจะให้ดีหน่อยหรือว่าขึ้นไปถึง detailing นั่นก็คือการขัดเตรียมพื้นผิว แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องการเตรียมผิวกับการลงแว็กสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ไม่มีเครื่องมือหรือว่าไม่มีเวลานะครับ แว็กเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ชนิด ชนิดแรกเราจะเรียกว่า Paste Wax นะครับ ตัวนี้จะเป็นแว็กที่เป็นขี้ผึ้งนะครับ ข้อดีของแว็กชนิดนี้ก็ติดทนเม็ดน้ำก็สวยนะครับ ในบรรดาแว็กด้วยกันเนี่ยเขาจะติดทนนะครับ แล้วก็การลงลงได้ทั้งเครื่องแล้วก็ลงได้ทั้งมือนะครับสำหรับ Paste Wax ติดทนเม็ดน้ำสวย เออลืมไปแต่ก่อนที่เราจะลง Paste Wax เราก็จะต้องลงเป็น cleaner นะครับ ใช้ cleaner ในการทำความสะอาด contaminate แต่ถ้า contaminate เยอะๆเนี่ยก็ควรจะเป็นการลงดินน้ำมันหรือ clay นะครับสำหรับรถที่ใช้งานหรือจอดที่ผมเคยเจอนะครับสำหรับการจอดในสภาวะที่มี contaminate สูงๆ นั่นก็คืออุตสาหกรรม ในเขตอุตสาหกรรมนะครับ เพราะว่า contaminate เหล่านั้นจะสูงมาก หลังจากลง cleaner wax cleaner wax เราจะลงมือหรือลงเครื่องก็ได้นะครับลำดับต่อมาก็จะเป็น sealant wax นะครับ sealant เนี่ยจะเป็นครีมเป็น liquid ประมาณว่าน้ำยาขัดนะครับ น้ำยาขัดตัวนี้เม็ดน้ำก็ไม่ได้hydrophobic ไม่ได้ต่างกับ paste wax แต่อาจจะด้อยกว่า paste wax นิดหนึ่งแต่ก็อยู่ที่คุณภาพของ Product นะครับ ลักษณะจะเป็นครีมนะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบหลายแบรนด์ตามที่เราถนัดนะครับลำดับต่อมาก็จะเป็นน้ำยาเคลือบสีที่เราเรียกกันว่า spray wax นั่นก็จะเป็นน้ำนะครับ เป็นสูตรน้ำตัวนี้ก็จะใช้งานง่ายเร็ว ใช้ผ้าเช็ดปกติทั่วไปได้เลยนะครับ ก็จะมาในรูปแบบของน้ำแล้วก็เป็นหัวสเปรย์นะครับ อันนี้เราจะเรียกว่า spray wax สำหรับหลาย ๆ คนที่ ไม่ค่อยมีเวลาก็แนะนำเป็นสเปรย์แว็กแต่ถ้ามีเวลาวันเสาร์วันอาทิตย์ว่างๆ ก็จะเป็น paste wax sealant wax ก็ได้นะครับสำหรับการลงน้ำยาเหล่านี้ก็ รถแห้งๆ ไม่ควรลงในอุณหภูมิที่สูง นะครับ เพราะอาจจะเกิด เป็นจ้ำๆเป็นฝ้าๆผ้าที่ใช้ลงแว็กควรจะมีหลายๆผืนนะครับ บางทีเขาเกิดความชื้นแล้วมันทำให้เราเช็ดได้ไม่เกลี้ยง ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นการดูแลรถประมาณนี้นะครับ เพราะใกล้ถึงหน้าฝนแล้วและหลายท่านคงจะชอบเกี่ยวกับ hydrophobic ที่อยู่บนตัวรถนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนกับการดูแลรถ และการแยกชนิดประเภทของน้ำยาเคลือบสีหรือแว็กซ์นั่นเองสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ